จับเข่าเล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางได้ติดอยู่ในคุกเถาวัลย์เป็นสถานที่หนึ่งมิอาจรู้ได้ว่าเป็นที่ใดแต่ที่แน่ๆมันอยู่ในเกาะพฤกษาสวรรค์และคนที่จับตัวพวกคณะเดินทางมานั่นก็คือชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์เพื่อกับเด็กชาวนภาคนหนึ่งคิดจะร่วมมือกันแหกคุกจากที่นี่โดยแผนการทั้งหมดเพื่อจะเป็นคนจัดการก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลังจากเด็กชายชาวนภาได้ฟังจากปากของเผือกว่าเขานั้นมีแผนการดีๆทันใดนั้นเขาก็ถามขึ้นมาว่าเจ้าจะพาพวกเด็กชาวนภาคนอื่นๆออกไปด้วยหรือไม่นอกจากสหายของพวกเจ้าเผือกได้ยินก็ตอบทันทีว่าข้ากำลังชั่งใจเพราะพวกเจ้าก็เล่นงานข้าเอาไว้ได้แสบเช่นกันเล่นจะเอาชีวิตพวกข้าสิ้นคำเด็กชาวนภาก็พูดขึ้นมาว่าพวกข้านั้นโดนบังคับขู่เข็นโดยเจ้าเด็กชาวนภาตัวใหญ่คนนั้นเด็กชาวนภากล่าวและจะพูดบางอย่างต่อเผือกก็พูดตัดบทแทรกเด็กชาวนภาขึ้นมาว่าไม่ต้องพูดคำใดออกมาอีกแล้วต่อให้สหายของเจ้าจะชั่วช้าเลวทรามอย่างไรแต่สิ่งที่เลวกว่าคือการขายเพื่อนเอาตัวรอดอย่าลดค่าศักดิ์ศรีของผู้ได้ชื่อว่าเผ่าชาวนภาอันมีเกียรติไปมากกว่านี้จะดีกว่าคำพูดของเผือกทำให้เด็กชาวนภาที่ได้ฟังถึงกับสะอึกจุกอกพูดออกมาไม่ได้เผือกจึงพูดต่อว่าถ้ามีโอกาสข้าก็จะช่วยพวกเขาไม่ต้องกังวลใจไปแต่ข้าไม่อยากจะรับปากว่าจะช่วยได้หมดหรือไม่ข้าไม่อยากโกหกอีกอย่างหนึ่งข้าจะบอกอะไรกับเจ้าการที่เจ้าบอกว่าโดนบังคับขู่เข็นเขาขู่อย่างไรงั้นหรือเผือกกล่าวถามทำให้เด็กชาวนภาเงียบไปครู่หนึ่งเพื่อจะหาคำตอบในคำถามของชายนามว่าเผือกแล้วเด็กชายนภาคนนี้ก็ตอบว่าเขามักใช้กำลังทำร้ายพวกเราใช้มนต์คาถาที่แข็งแกร่งกว่าจัดการพวกเราหากใครไม่เชื่อฟังพวกเราก็ต่างไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขาเท่าไหร่นักแต่ทำได้เพียงแค่ก้มหน้ารับชะตาซึ่งคำเผือกได้ยินถึงกับถอนหายใจเฮ้ยก่อนจะพุ่งไปเกาะลูกกรงของตนจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าข้าละผิดหวังกับผู้ได้ชื่อว่าชนเผ่าชาวนภาจริงๆรับชะตางั้นหรือเจ้าต่างหากที่ก้มหน้าก้มตารับชะตาเองและอีกอย่างสิ่งที่เจ้าโบยว่าเป็นชะตาแต่ความหมายจริงๆของมันเรียกว่าทาสเลิกโทษอย่างอื่นนอกจากตัวเองได้แล้วเจ้าบอกเองไม่ใช่หรือว่าพวกเจ้าหลายคนไม่พอใจมีกันตั้งหลายคนก็รุมจัดการมันสิมีศักดิ์ศรีในตัวเองกันหน่อยเด็กชายนภาได้ยินก็สวนเผือกด้วยใบหน้าสลดสลดว่า การลุมเล่นงานคนคนหนึ่งและเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันถือว่าไม่มีเกียรติในเผ่าเรา พวกข้าทำแบบนั้นไม่ได้พูดยังไม่ทันจบเผือกก็สวนกลับทันทีด้วยคำพูดเสียงดังว่าไอ้เจ้าเด็กโง่การร่วมมือกันนะเขาเรียกสามัคคีถ้ามันแข็งแกร่งมากก็ร่วมมือกัน พวกเจ้าต้องทำอะไรได้แน่คิดว่าพวกข้ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร ไม่ใช่หวังพึ่งพลังของใครคนใดคนหนึ่งที่เก่งกว่าตนในหมู่คณะ แต่พวกเราร่วมมือกันข้าถามเจ้าอีกอย่างนะไอ้เจ้าเด็กชานภาคนนั้นมันให้เกียรติเจ้าและพวกพ้องของเจ้าอย่างนั้นหรือ เผือกกล่าวจบเว้นช่องไฟให้เด็กชาวนภาคนนี้ได้ตอบคำถามครู่หนึ่งเด็กคนนี้ก็ส่ายหัวแล้วก็พูดว่า มันก็เป็นอย่างที่เจ้ากล่าวไอ้เจ้านั่นมันก็ไม่เคยให้เกียรติเราเลย มันใช้เราอย่างกับเป็นเบี้ยทิ้งขว้างต่างๆนานาเหมือนกับครั้งตอนที่พวกเรากำลังเล่นงานพวกเจ้าโดยการปาหอกไม้ใส่ในดงมายาราโพยหวน จู่ๆก็โดนสัตว์มายาน้อยใหญ่เข้าเล่นงาน เจ้านั่นมันก็ออกตัวหนีหายไปก่อนข้าที่วิ่งตามหลังมันเห็นว่านรสิงห์ตัวหนึ่งกำลังจะกระโดดเข้ามาขย้ำมันแต่ก็มีสหายข้าอีกคนเห็นซะก่อน เข้ามาปกป้องมันเอาไว้ได้เขารับกรงเล็บด้วยหอกไม้ในมือของเขา บอกให้เจ้านั่นหนีไป แต่ทว่าแทนที่เจ้านั่นจะหนีไปเฉยๆมันเห็นสัตว์มายาอีกจำนวนหนึ่งพุ่งมาทางตน ข้าที่แอบซ่อนตัวอยู่ในหลังต้นไม้ เห็นมันมองซ้ายมองขวาเห็นว่าไม่มีคนอื่นๆนอกจากมันและสหายของข้า ไอ้เจ้านั่น ไอ้เจ้านั่น มันใช้อาวุธในมือของมันแทงเข้าข้อพับขาของสหายข้า เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้สัตว์มายาที่พุ่งเข้ามาเล่นงานมันจัดการสหายของข้าคนนี้ เขาโดนถลกหนังฉีกถึงแขนขาโดยสัตว์มายาที่คลั่งทั้งฝูง ภาพมันติดตาและข้าก็จำเสียงร้องแสนทุกข์ทรมานของสหายข้าได้ดี ข้าก็จะจังติดตามมันจนถึงที่นี่ โดยไม่กล้าที่จะเอ่ยปากพูดความจริงใดๆออกมา อย่างเจ้าว่า ข้ามันไร้เกียรติไม่สมกับเป็นชนเผ่าชาวนภาสักนิด ขอบใจที่เจ้าเตือนสติข้า หากข้าเจอมันอีกข้าจะบอกความจริงกับทุกคนในสิ่งที่มันกระทำปิดปากของมันที่โทษว่าเป็นความผิดของเหล่ามนุษย์สักที เผือกได้ยินก็คิดภาพตามภาพศพที่ถูกถลกหนังนั้นเผือกจำมันได้ดีตอนนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นศพของสหายเด็กชาวนภาคนนี้หลังจากคิดเสร็จเผือกก็พูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นเจ้าจงจำความรู้สึกนี้ให้ดีอย่าลดเกียรติอย่าลดค่าของตัวเองตอนนี้พวกเราออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่าและเผือกก็เล่าแผนการให้เด็กชาวนภาฟังซึ่งเด็กชาวนภาที่ได้ฟังแผนการของเผือกยังคงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหตุว่าแผนการของเผือกมันบ้าบิ่นอยู่ไม่น้อยและโอกาสสำเร็จมันก็ไม่มีมากนักโดยแผนการจะเริ่มในตอนพวกเผ่าชาวสวรรค์โบราณลงมามอบอาหารให้กับพวกเผือกอีกครั้งต่อไป โดยถามกับเด็กชาวนภาถึงช่วงเวลานั้น เจ้าเด็กชาวนภาจึงบอกว่า ความเป็นจริงแล้ว อาหารจะถูกมอบให้วันละมื้อ แต่พักหลังๆในบางเวลา มันจะมีช่วงเย็นด้วย นานๆครั้ง มันจะมีช่วงเย็นด้วย นานๆครั้งจะเกิด กะเกณฑ์เป็นกิจไม่ได้ เผือกได้ยินก็เงียบ ก่อนจะพูดว่า ไม่เป็นไร เช่นนั้นเราจะรอโอกาสในวันรุ่งขึ้นก็แล้วกัน อย่างไรเสีย ไม่ช้าก็เร็ว พวกมันก็ต้องมาแน่นอน หลังจากสนทนากันเสร็จ ทั้งสองก็ไม่ได้พูดอะไรกันต่อ นอกจากนั่งหลังพิงไปกับลูกกรงเถาวัลย์ โดยที่ว่ามันว่างไม่มีอะไรทำ ลมเย็นๆ แดดอุ่นๆ ที่ส่องผ่านลงมาเบื้องล่างนั้น ทำให้เผือกเริ่มจะพริ้ม คิดจะงีบหลับ แล้วจู่ๆ เผือกก็สะดุ้งคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ทำให้เขารีบบอกเด็กชาวนภาว่า มื้ออาหารเดียวที่เราจะเข้าเล่นงาน คือตอนเย็นเท่านั้น เพราะว่าช่วงเวลาอื่นมันสว่างเกินไป พวกมันจะต้องรู้ตัวแน่ เผลอๆ ไอ้คนชักลอกจะไม่ชักกลับ เมื่อเห็นว่าพวกของมันโดนเล่นงาน ร้ายที่สุดคือตัดเชือกสะพานที่หย่อนลงมา รับรองว่าพวกเราได้หล่นลงไปตายแน่ๆ เด็กชาวนภาได้ยินก็สวนทันทีว่า ข้าก็บอกแล้วไงว่า มันไม่แน่ไม่นอน เผือกได้ฟังแล้วก็นั่งเงียบ คิดถึงแผนการที่จะได้เกิดมื้ออาหารตอนเย็น กระทั่งดวงตาไปเห็นจร ซึ่งตอนนี้ชายฝรั่งกำลังหลับสบายอุรา และรูปร่างก็เริ่มอ้วนพีขึ้นจนเห็นได้ชัด เผือกนั่งมองอยู่สักพัก จนคิดแผนการอะไรดีๆออก เขาไม่รอช้า บอกแผนการนี้ให้เด็กชาวนภาฟัง ซึ่งเด็กชาวนภาก็ถามกลับว่า มันจะดีหรือที่ใช้สหายของตนเองทำแบบนั้น เผือกจึงตอบว่า ไอ้ดีมันก็ไม่ดีหรอก แต่ต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอด อาหารพวกนี้มันจะหมดฤทธิ์ไหม ทำให้ร่างกลับมาเช่นเดิมได้หรือเปล่า เด็กชาวนภาได้ยินคำถาม ทำท่าคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ข้าคิดว่ามีนะ มันมีสมุนไพรชนิดหนึ่ง ทำให้กลับมาผอม อันเกิดจากพิษเหล่านี้ได้ เผือกยิ้มแล้วก็พูดว่า นี่แหละชะตากำลังเข้าข้างพวกเราแล้วล่ะ พูดเสร็จ เผือกก็บอกให้เด็กชาวนภารอเวลาให้ตกเย็น เด็กชาวนภาทำตามอย่างที่เผือกว่า กระทั่งแสงแดดที่ส่องรอดผ่านกิ่งก้านสาขาอันใหญ่โตของต้นพฤกษาสวรรค์ค่อยๆจางหายไป ทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาพลบค่ำ เผือกที่นั่งหลับเอาแรงมาแล้ว รีบหันไปปลุกเด็กชาวนภา เด็กชาวนภาที่ยังไม่ได้นอน ยื่นอาหารในส่วนที่เหลือของตน โยนเบาๆมาทางกรงของเผือก เผือกที่แบมือรับอยู่ก็คว้าเอาไว้ได้พอดี ถึงแม้มันจะเกือบหลุดมือ จนชายทั้งสองหายใจหายคอไม่ออก ชายหนุ่มดำเนินทำแผนการอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ในทันที เขาค่อยๆแบกอาหารด้วยมือข้างหนึ่ง ตรงไปทางฝั่งของกรงที่จรถูกคุมขัง โดยการคลานไม่ให้ลูกกรงที่ตนอยู่โล้ กระทั่งมาถึงเผือกก็ไม่รอช้าหยิบอาหารในมือของตนค่อยๆปั้นเป็นก้อนเล็กๆจากนั้นก็โยนไปทางจรที่นอนอยู่ขณะไอ้ก้อนอาหารปริศนาลอยไปทางกรงของจรชายฝรั่งหันขวับมาทางก้อนอาหารกระโดดงับมันด้วยความตะกะตะกามถึงกับทำให้เผือกนั้นตกใจและสยองในสิ่งที่จรเป็นในขณะนี้ เมื่อจรกระเดือกไออาหารนั้นลงคอไปแล้วเขาก็หันมาจ้องภาชนะใส่อาหารที่อยู่ในมือของเผือกด้วยท่าทางหิวกระหายจนน้ำลายสอออกมาเผือกรวบรวมสติก่อนจะพูดกับจรว่า ไอ้จอน อยากได้อาหารนี้หรือเปล่า จอนชายฝรั่งพยักหน้ารัวๆทันใดนั้นเผือกก็ปล่อยอาหารจากมือของตนลงไปอย่างเบื้องล่างด้วยใบหน้าแสนเจ้าเล่ห์แน่นอนว่าจอนมันก็ต้องแหกปากร้องดังสนั่นพุ่งมาที่ลูกกรงจับด้วยมือทั้งสองข้างมั่นเขย่าด้วยความบ้าคลั่งปากตะโกนด่าเผือกที่กระทำอย่างนั้นซึ่งในจังหวะนั้นเองเผือกก็จับลูกกรงทำตามจอนเด็กชาวนภาก็ทำตามทั้งสามแหกปากร้องดังสนั่นโดยเผือกก็แอบเหลือบมองข้างบนไปด้วยหวังจะมีสะพานปล่อยลงมาตามแผนแต่ทว่าร้องอยู่นานก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจนทำให้เด็กชาวนภาตะโกนมาทางเผือกด้วยความท้อว่า สงสัยแผนของเจ้ามันจะล่ม เฮ้ยคงต้องรออะไรโดนจิตโดนใจให้มันส่งอาหารในยามเย็นมาจริงๆ เผือกที่ได้ยินมีความคิดท้อแล่นเข้ามาในใจจนอยากจะเลิกการกระทำในสิ่งที่ทำอยู่แต่ถ้าว่าเขาก็ไม่อยากยอมแพ้จึงทำต่อไปอีกพักใหญ่ซึ่งตอนนี้เด็กชาวนภากับจอนก็เหนื่อยอ่อนจนเงียบปากไปแล้วจนแสงยามเย็นหมดไป ทุกอย่างมืดมิดและหนาวเหน็บอย่างบอกไม่ถูกถึงขั้นที่เผือกหายใจเป็นไอ แต่เขาก็ยังแหกปากร้องขออาหารต่อไป และแล้วความพยายามของเผือกก็ดูเหมือนจะสำลิดผลเสียงลอกดังขึ้นเหนือหัวเด็กชาวนภาแหงนหน้ามองเขายิ้มออกมาด้วยความหวัง แล้วก็มาเขย่ากรงตะโกนแหกปากเหมือนกับเผือกชายหนุ่มนามว่าเผือกหันไปพูดกับเด็กชาวนภาว่าเตรียมตัวนะ เด็กชาวนภาพยักหน้าซึ่งไม่นานนักสะพานก็มาหยุดอยู่ตรงหน้ากรงของชายทั้งสามปรากฏเป็นพวกชนเผ่าโบราณกลุ่มเดิมแต่ทว่าครั้งนี้มันมากันแค่สองคนมือถือภาชนะใส่อาหารสี่มุมของสะพานส่องสว่างไปด้วยพืชพันธุ์เรืองแสงบางอย่าง เพื่อกับเด็กชาวนภารีบยื่นมือออกไปหวังขออาหารด้วยท่าทางหิวกระหายซึ่งไอชนเผ่าโบราณพวกนั้นมันก็รีบยื่นอาหารให้ในจังหวะที่กำลังยื่นมือมาทางเผือกชายหนุ่มคว้าข้อมือของชายผู้ยื่นเอาไว้กระชากมันติดกับลูกกรงทำให้สายของมันอีกคนที่มาด้วยกันรีบพุ่งมาทางเผือกหวังจะช่วยแต่ทว่าเจ้าเด็กชาวนภาก็ใช้มนต์พฤกษาทำให้ต้นอ่อนของต้นไม้ที่งอกอยู่ตามลูกกรงของตนเจริญเติบโตเท่ากับแขนลัดคอของอีกคนเอาไว้มันไม่ทันได้ส่งเสียงร้องและกำลังขาดอากาศหายใจ ส่วนทางเผือกก็คว้าอาวุธลักษณะคล้ายกับมีดสั้นที่เหน็บอยู่ตรงเอวของชายคนนี้เข้ามาเอาไว้ในมือของตนเผือกไม่รอช้าแทงเสยเข้าลำคอโดยมันไม่ทันได้ส่งเสียงร้องสักแอะจังหวะนั้นเองเผือกสั่งให้เด็กชาวนภาใช้มนต์ของตนเองจัดการไฟพวกนั้นเสียเด็กชาวนภาได้ยินคำสั่งไม่รอช้าจัดการใช้กิ่งพฤกษาทำลายไฟที่ว่าทุกอย่างอยู่ในความมืดสนิทและก็เงียบลงอีกครั้งหนึ่งบัดนี้ศพของชายชนเผ่าโบราณทั้งสองนอนกองอยู่บนสะพานท่ามกลางความมืดเด็กชาวนภารีบถามต่อทันทีว่า จะเอาอย่างไรต่อ เถาวัลย์ของต้นพฤกษาสวรรค์มันแข็งไม่สามารถพังออกไปได้ อีกทั้งมนต์ของข้าก็ทำได้เพียงแค่นี้เผือกก็บอกกับเด็กชาวนภาทันทีว่าก็ใช้อาวุธในมือของข้าเยี่ยงไรล่ะเด็กชาวนภาก็สวนชายหนุ่มว่า ข้าไม่อยากทำลายความหวังของเจ้าหรอกนะ แต่มีดเล็กๆแค่นั้นอีกทั้งน่าจะทำมาจากหินด้วยมันจะตัดเถาวัลย์นี้ได้อย่างไรขนาดหอกของพวกชาวสวรรค์ที่ว่าเป็นเหล็กกล้ายังตัดมันยากเลย เผือกได้ยินก็เงียบไปครู่หนึ่งตามองอาวุธที่อยู่ในมือทันใดนั้นภาพตอนที่พวกตนพนันตัดกิ่งเล็กๆของต้นพฤกษาสวรรค์มันก็แล่นเข้ามาในหัวพวกเขาใช้วิชาเสริมแกร่งอีกทั้งเผือกยังจำได้ว่าตนก็เคยใช้วิชาเสริมแกร่งมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มพยายามรำลึกถึงห้วงความรู้สึกนั้นทว่าขณะนั้นเองเสียงเชือกที่ผูกกับสะพานก็ดังขึ้นเพราะว่าสะพานมันค้างตรงนี้นานแล้วเด็กชาวนภาเห็นท่าไม่ดีคิดว่าไอ้คนข้างบนที่ปล่อยสะพานลงมามันคงจะสงสัยทำไมพวกของมันใช้เวลานานจึงบอกกับเผือกในสิ่งที่เกิดขึ้นทว่าเผือกยังคงเงียบไม่พูดอะไรและแล้วสะพานค่อยๆถูกดึงขึ้นซึ่งในจังหวะนั้นเองเผือกก็ลืมตาตะโกนออกมาว่าเสริมแกร่ง อาวุธในมือของเผือกกลายเป็นสีดำชายหนุ่มไม่รอช้าฟันกรงในทันทีแรงสัมผัสแรกที่อาวุธกระแทกเข้ากับกรงมันแข็งและตึงมือถึงกระนั้นเถาวัลย์ก็ขาดเป็นสองท่อนด้วยฝีมือของชายนามว่าเผือกชายหนุ่มกระแทกลูกกรงแล้วก็พุ่งไปเกาะสะพานที่ถูกยกขึ้นไปแล้วเล็กน้อยโดยร่างห้อยต่องแต่งเผือกหันมาพูดกับเด็กชายนภาว่า ข้าจะช่วยเจ้า รอข้าก่อน เด็กชายนภายิ้มด้วยความเชื่อใจจากนั้นเผือกก็ปีนขึ้นไปบนสะพานที่กำลังถูกยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆเขาไม่รอช้าจัดการลอกคราบเสื้อผ้าจากศพชนเผ่าโบราณพวกนี้ทันที ก่อนจะเอามาสวมใส่สวมรอยเป็นพวกมันส่วนศพก็โยนทิ้งลงไปเบื้องล่างทั้งสองศพผ่านหน้าเด็กชาวนภาที่แหงนหน้ามองเผือกที่กำลังขึ้นไปข้างบนกับสะพานเวลาผ่านไปพักหนึ่งทุกอย่างเงียบสงัดเหมือนดั่งเหตุการณ์เป็นปกติ เด็กชาวนภาก็ยังคงแหงนหน้ามองด้วยความหวังทันใดนั้นกรงของเขาค่อยๆถูกดึงขึ้นไปข้างบนเด็กชาวนภาตาเบิกโตคิดว่าเผือกคงจะโดนจัดการไปแล้วเพราะว่าเผือกหายไปพักใหญ่ อีกทั้งเขาคนเดียวไม่น่าจะดึงกรงที่มีน้ำหนักมากขึ้นไปได้ เด็กชาวนภาคิดถึงมนต์คาถาพฤกษา รวบรวมความกล้าอย่างที่เผือกเคยได้สอนเอาไว้เขาตั้งใจมั่นสมาธิก่อเกิดคิดถึงบทคาถาอาคมที่จะต้องใช้หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในสิ่งที่ควรจะทำหลังจากขึ้นไปข้างบนนั้นลูกกรงเถาวัลย์ค่อยๆผ่านช่องมีใบไม้ของต้นพฤกษาสวรรค์ล้อมรอบจนมองไม่เห็นทันใดนั้นลูกกรงก็หยุดค้างเติ่งเผยชายแต่งตัวห่มหนังสัตว์มายาเด็กชาวนภาตาเบิกโตมือทาบไปกับพื้นกรงจะใช้มนต์คาถาพฤกษา ทว่าจังหวะนั้นเองชายที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเด็กชายชาวนภารีบถอดหน้ากากที่คลุมหัวออกเผยเป็นเผือกกำลังยืนยิ้มอยู่เด็กชายชาวนภาเห็นถึงกับยิ้มออกมาด้วยความดีใจและจังหวะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งสภาพเปลือยล่อนจ้อนวิ่งมาทางเผือกพร้อมกับเรียกนามของเผือกไปด้วยปรากฏเป็นชายสหายของเผือกนั่นเองชายถามกับเผือกว่าเจ้าเด็กนี่หรือเปล่าที่เอ็งอยากจะให้ข้าช่วยเผือกพยักหน้าซึ่งจังหวะนั้นก็มีชายสภาพเปลือยล่อนจ้อนอีกจำนวนหนึ่งเดินมารวมกลุ่มในกิ่งก้านสาขาที่มีใบไม้รกทึบล้อมรอบจนเป็นโดมเผือกแนะนำให้เด็กชาวนภารู้จักเหล่าชายผู้ยืนเรียงหน้ากระดานสภาพเปลือยทำท่าทีกอดอกว่านั่นพรานแดงนั่นพรานลีซอไมเคิลสุชาติส่วนไอ้จอนก็อยู่ข้างล่างนั่นเมื่อแนะนำเสร็จพรานแดงก็เดินตรงมาที่เด็กชาวนภาแล้วก็พูดว่า ขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยสหายของข้าไม่คิดว่ามันจะหนีรอดมาได้เช่นกัน ไมเคิลหันมาถามพรานแดงว่า แล้วจะเอาอย่างไรกับจอนดีพรานแดงจึงบอกว่าปล่อยไว้แบบนี้ไปก่อนเอามันขึ้นมาพานจะเป็นภาระ เราจัดการข้างบนนี้เสร็จเมื่อไหร่ แล้วค่อยช่วยเหยื่อพวกนั้น ทุกคนไม่ได้ฟังคำพูดของพรานแดงก็พยักหน้าสนทนากันอย่างสนุกสนานโดยไม่มีท่าทีกังวลกับสถานการณ์ในตอนนี้เลยแม้แต่น้อยซึ่งจังหวะนั้นเองพรานแดงก็ขอให้สุชาติจัดการช่วยเด็กชาวนภาคนนี้ออกมาจากกรงหน่อยสุชาติไม่รอช้าใช้อาวุธที่ได้มาจากชนเผ่าโบราณฟันเข้าใส่กรงเถาวัลย์ที่ว่ากันว่าแข็งนักแข็งหนาโดยไม่ถึงอึดใจกรงนั้นก็เป็นช่องขนาดใหญ่เด็กชาวนภาสังเกตเห็นในมือของชายนามว่าสุชาติอาวุธของเขาเคลือบด้วยสีดำไม่ต่างจากชายนามว่าเผือกเลยแม้แต่น้อยทว่าต่างกันตรงที่ชายคนนี้ไม่ได้ท่องมนต์คาถาออกมาเลยสักคำและยังฟันตัดกรงนี้ได้ง่ายกว่าเผือกนัก เด็กชาวนภาค่อยๆปีนออกมาจากกรงพลางจ้องมองเหล่ามนุษย์เผ่าพันธุ์ที่ตนเคยดูถูกดูแคลนอย่างไม่วางตาความคิดในใจของเด็กชาวนภาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมนุษย์พวกนี้แข็งแกร่งเอาล่ะครับพวกพรานแดงขึ้นมาข้างบนนี้ได้อย่างไรและอาวุธเสื้อผ้าของพวกเขาอยู่ที่ไหน ชนเผ่าโบราณหายไปไหน พวกคณะเดินทางจะเจอกับอะไรอีกหรือเปล่า โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าเมืองลับแลภาคสี่ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ทางจับเข่าเล่าเรื่องผี ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ